ขออนุญาตลุกตามนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับชีวิตติดทุ่นครับ วันนี้ก็ จะมาทำคอนเทนต์นะครับ คันไฮบินเจียเยี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมยังไม่กล้าใช้นะครับ เพราะว่า กลัวนะครับ กลัวมันหลุดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปลองเทสกันดูครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นคันทูแพ็คนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา เข้าหมายกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หมายแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาฟ้าใส นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีเหมือนเดิมครับ ก็หมายนี้เคย มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวมารอดูกันครับว่า ไฮบินเจียเยี่ยนะครับว่า action จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ จะลงสวยขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันครับ สำหรับวันนี้ก็จะตกเป็น ระยะ 3.6 ครับ เป็นไม้ตายโตโกวิ่ง 2 ตะขอนะครับ สาย main ก็จะเป็น 2.5 ครับ สายหน้าก็จะเป็น 2.0 ครับ ส่วนเหยื่อก็จะเป็นเหยื่อตกปลา K-ONE นะครับ ก็ตอนนี้ก็มี จำหน่ายแล้วนะครับ ก็ จะมี 2 ไซส์ครับตอนนี้ นี่ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไซส์ 1 กิโลนะครับ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นไซส์ 300 กรัมนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจหรือ Line แอดนะครับ หรือว่า Facebook ของผมส่วนตัวผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวไปรอติดตามชมรอลุ้นกันดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เสียงก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ก็ต้องขออภัยนานาด้วยนะครับ เพราะว่าผมลืมเอา สายต่อไมค์มานะครับ ก็ ดูไม่เป็นมืออาชีพไปเนาะก็เดี๋ยว ยังไงก็กราบขออภัยนานาทุกคนด้วยนะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดนะครับ ก็ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงไปครับ ไปครับหมายแรกครับผม ถอนครับ ถอนครับ ท่านคันก็ลงสวยๆนะครับ action คันลงสวยๆนะครับ ติดสองตะขอเลย ร้อยเลยครับ นะครับถอนนะครับ ทั้งปากติดทั้งท้องเลยนะครับ ใสหวานเลยครับเจี่ย หวานหวานเลยนะครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ โอเคครับ ตัวเมื่อกี้ก็ไม่ได้ปล่อยนะครับก็พอดี ป้าข้างๆครับให้ป้าข้างๆแกให้แกไปนะครับ ไปครับลุยต่อครับไม้ที่สอง เรียบร้อยครับโดนอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณฝ่ามือครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นปลาน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวปล่อยนะครับ ไปกันต่อครับ เรียบร้อยครับโดนแล้วนะครับปลาน้อยอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วนะครับ ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลยครับ ก็เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ ไปกันต่อครับ ยกครับ มีไซส์ครับตัวนี้ มีไซส์ครับตัวนี้ เต็มปากเลยนะครับ โอ้โหไซโบครับตัวนี้ โบโบเลยครับ สวยๆเลยครับไซส์สวยเลย โอเคครับก็เดี๋ยวให้ป้าข้างๆเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวดูเบ็ดให้ป้าเขาก่อนนะ
ปกติไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่า ป้าแก วัดแล้วหลุดนะครับ
ถ่ายทอดสดนะ
เปล่าครับมาถ่ายคลิปครับ อ๋อมันหลุดเหรอฮะ
มันวัดแล้วหลุดวัดแล้วหลุดวัดแล้วหลุด6-7 ตัวแล้วเนี่ย
ครับก็เราก็ ผูกเบ็ดให้ป้าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวของเราก็ไปลุยกันต่อดีกว่า ไปครับลุยกันต่อผูกเบ็ดให้ป้าเสร็จแล้วนะของเรามั่ง น่าจะกินแล้วนะครับเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ เป็นปลาเล็กครับ กินทุ่นไม่มีอาการเลยนะครับ นี่ครับ กินทุ่นแทบไม่มีอาการเลยนะครับ ตัวเหมือน short body เลยนะ <laughs> ก็เดี๋ยวปล่อยครับ
มาทางนี้
ไปครับลุยกันต่อครับ ยกครับ ครับแล้วก็พุ่งพรวดเลยนะครับ ยกนะครับแล้วพุ่งพรวดเลยนะครับ ลืมตัวแล้วว่าเป็นทูแพ็ค เกือบโยนเซฟนะครับเมื่อกี้ ลืมตัวนะครับ
ก็แพ้โดนก็แพ้โดนนะ เราก็เราไม่มีไม้อ่ะ
นี่ครับอีกแต้มหนึ่ง โบโบเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเหมือนเดิมครับก็เดี๋ยวถามป้านะครับว่าแกยังเอาปลาอยู่ไหมนะครับ พอถ้าไม่เอาก็จะปล่อยกลับคืนครับ ไปกันต่อครับ ยกครับ ไปแล้วนะครับไม่ทิ้งก็ต้องทิ้งครับไม้นี้ ใหญ่ครับ โอ้ยขาด ขาดนะครับ ขาดครับ คือผมล้างเยอะไปนะครับ ขาดเลยนะครับ ยังไม่ได้เห็นหน้านะน่าจะเป็น ยี่สกอะครับ ฟองควัดไปเลยนะครับ มาดูกันครับว่าตัวอะไร เลยนะครับ ขึ้นเลยนะครับ ไม่ขึ้นเลยนะครับ ปลาดุกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับว่าปลาอะไรแต่ไม่ขึ้นเลยนะครับไปอีกแล้วครับ โอ้ย กลัวหลุดเหมือนกันนะครับเพราะมันเป็นคันทูแพ็คครับ เดี๋ยวค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเล่นแล้วนะครับ จะไม่ลังมากนะครับผมกลัวหลุด เอาอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วนะครับ สุดเซฟแล้วนะครับ กลัวคันหลุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเล่นครับ อยากรู้เหมือนกันครับว่าปลาอะไร เอาไปแล้วไปแล้ว ขออนุญาตลุกตามนะครับ ขออนุญาตลุกตามนะครับ กลัวคันหลุดนะครับ ไปอีกแล้วนะครับ ยังไม่เห็นตัวเลยนะครับว่าปลาอะไร ใจะเย็นเพื่อนเซฟหมด ใจะเย็นเพื่อนเซฟหมด ผมพยายามจะเดินมาให้ใกล้กล้องนะครับ นานๆจะได้เห็นกันนะครับ คันโค้งได้ใจเลยครับ ปลาดุก ดูคันครับ ดูคันครับ ใสหวานนะครับ อ่อนมากครับคัน ขึ้นแล้วนะครับ พอดีมีพี่เขามาช่วยตักให้นะครับ เหนื่อยครับ ใหญ่มากนะครับ โอ้ เหนื่อยนะครับปวดมือหมดเลยครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวนะครับเหนื่อยมาก นะครับกับคันเจี่ยเยี่ย action สุดยอดเลยครับ ก็เดี๋ยวเราปลดปลานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองชั่งกิโลดูครับว่าตัวนี้กี่กิโล ครับเดี๋ยวขอตัวปลดปลาก่อนครับ เกือบ7 โลนะครับตัวนี้6 โลครึ่ง
6 โล 6
ประมาณ6 โลครึ่งนะครับ6 โลกว่า6 โล 6ใหญ่มาก <laughs> ไปลูก
เอาไปถ่ายตามตัวหน่อยยังไงเนี่ย
โอเคไปแล้วนะครับ ครับก็ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ น่าจะพอครับไม่ไหวแล้วครับเหนื่อย ครับตัวเดียวรู้เรื่องเลยครับ ก็ อีกหน่อยก็น่าจะไม่กลัวแล้วนะครับเรื่อง ทูแพ็คหลุดนะครับ ก็ได้วัดใจวันนี้เลย นะครับ เหนื่อยมากกว่าจะเอาขึ้นนะครับก็ ขอบคุณนะที่เดินมาช่วยตักด้วยนะครับ เหนื่อยไปครับเดี๋ยวเราไป ล่ำลากันดีกว่า ไปครับครับก็คงต้องถึงเวลาเก็บของกลับบ้านแล้วครับ ยังเหนื่อยไม่หายเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อตกปลา K-ONE นะครับ ก็วันนี้ได้สนุกครับสนุกมากนะครับก็ได้ทดลองด้วยครับว่าคัน 2 pack นะครับมันจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับก็ผลปรากฏว่าไม่หลุดนะครับแล้วก็ action ดีมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับในกล้องก็โหลงสวยมากเลยครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับกับชีวิตติดทุ่นนะครับ สำหรับวันนี้เราคงต้องลากันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ